โอเคสวัสดีครับ วันนี้ครูบอมนะครับก็มีตัวอย่างการสรุปหนังสือนะครับหนึ่งเล่มใครที่ชอบอ่านหนังสือนะครับ แล้วก็อยากจะสรุปแบบคอนเซปต์ของหนังสือหรือหลักการของหนังสือเล่มนั้นนะครับ เราอ่านแล้วเราได้ความรู้อะไรบ้างนะครับ บางทีเราอ่านไปแล้วไฮไลท์ขีดเส้นใต้เอาไว้มันก็ลืมใช่ไหมครับงั้นถ้าเราสามารถสรุปมันออกมาในรูปแบบที่เราเข้าใจนะครับ เราก็จบอยู่ในกระดาษแผ่นเดียวนะครับอ่ะเราลองมาดูกันนะครับ วันนี้ก็เป็นหนังสือเล่มนี้นะครับ จดโน้ตแบบนี้สมองชอบจังนะครับ นี่หลายๆคนอาจจะได้อ่านเล่มนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเล่มที่ครูบอมอ่านเหมือนกันนะครับ ก็เล่มนี้ตัวหนังสือเองเนี่ยโครงสร้างของหนังสือเนี่ยเขาแบ่งออกเป็น สี่ บทด้วยกันนะครับ พอเรามองก่อนที่เราจะเริ่มสรุปเนี่ยเราต้องมองภาพรวมให้ออกก่อนนะครับ ว่าเอ๊ะโครงสร้างหนังสือเล่มนี้เราทำตัวเองเหมือนเป็นนักเขียนนะครับ แล้วก็ลองดูซิว่าเขาแบ่งโครงสร้างหนังสือนี้เป็นกี่ส่วนนะครับ เพื่อที่เราจะได้มาแบ่งเขาเรียกว่าพื้นที่กระดาษนะครับ ให้มันออกมาเป็นแบบพอดีกับสิ่งที่เราวางแผนจะสรุปแล้วกันนะครับ อย่างอันนี้แบ่งเป็นสี่ สี่บทงั้นสี่บทก็ง่ายก็แบ่งพื้นที่กระดาษออกเป็นสี่ส่วนนะครับ โดยที่เราก็เริ่มต้นจาก create central idea ก่อนเลยนะครับ อ่ะ งั้นเรามาลองเริ่มกันนะครับ ก็พอเรา create central idea รวมก็เลือกแบบง่ายๆเลย เป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับ central idea นี่เป็นภาพรวมของหน้ากระดาษนะครับ หน้ากระดาษนะครับ อ่ะ หน้ากระดาษเป็นแบบนี้นะครับ ได้ central idea มาแล้วนะครับ จดโน้ตแบบนี้สมองชอบจัง วาดรูปไม่เก่งก็ใช้สีสันหรือตัวหนังสือช่วย แล้วก็มีหลายๆสีก็ทำให้ดูโดดเด่นมากขึ้นนะครับ แต่หนังสือเมื่อกี้เล่มใหญ่ๆก็เอามาเป็นภาพประกอบเล็กๆอยู่ตรงนี้ เราจะได้รู้ว่าหนังสือเล่มไหนนะครับ หลังจากนั้นพอเรารู้ว่าโครงสร้างหนังสือเนี่ยแบ่งออกเป็นสี่ส่วนเนี่ยนะครับ เราก็วางโครงสร้างก่อนเลยนะครับว่าผลงานที่เราจะสรุปออกมาเนี่ยมันแบ่งออกเป็นสี่ส่วนด้วยกันแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ครูบอมใช้แอปที่ชื่อว่า Autodesk Sketchbook นะครับในการเขียนตัวนี้ขึ้นมานะครับ ใครมีแอปวาดเขียนอื่นๆที่ตัวเองถนัดก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ อ่ะ เราลองมาดูกัน ครูบอมก็จะแบ่งมันเป็น layer เพื่ออธิบายง่ายๆนะครับ แบ่งเป็นสี่ส่วนแล้ว ถ้าเห็นข้อมูลแต่ละอันมันดู เอ๊ะ มันดูไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่ เป็นเพราะว่าบอมได้ลองดูเนื้อหาของแต่ละบทแล้วว่ามันมีความมากน้อยต่างกัน เพราะฉะนั้นก็เลยจัดให้มันดูค่อนข้างสมดุลหน่อยนะครับ ว่าอันไหนเนื้อหาน้อยก็ไม่ต้องใช้ที่เยอะ อย่างสรุปข้อมูลในกิ่งที่สองเนี่ย โอ้โห เนื้อหาเขาเยอะ ก็จะแบ่งเนื้อที่ไว้ให้เขาเยอะนิดหนึ่งนะครับ พอเราได้โครงสร้างของหนังสือออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็จะแต่งด้วยรูปภาพง่ายๆ ทำให้ดูน่าสนใจนะครับ ว่าแต่ละบทเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้าง หลังจากนั้นก็ เริ่มลงรายละเอียดกันนะครับ อย่างนี้เราสามารถที่จะ บางทีเราอ่านไม่จบในวันเดียวเนี่ย เราใช้เทคนิคในการแบบแบ่งเนื้อหา แล้วก็แบ่งการอ่านออกเป็น อย่างนี้ หนึ่ง สัปดาห์จะเอาให้จบนะครับ อ่านไปแล้วเราก็สรุปไปด้วยก็ได้นะครับ อย่างนี้ครูบอมก็จะจำลองเหตุการณ์ว่าแบ่งออกเป็นสัก สี่ วันแล้วกัน อ่าน หนึ่ง วัน หนึ่ง บท แล้วก็มาสรุปไปนะครับ ก็ออกมาได้เป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ เอ่อ เนื้อหา ช่วงแรกๆนะครับ หลักการสำคัญเนี่ย เนื้อหาอาจจะยังไม่ค่อยเยอะมากนะครับ ก็ออกมาเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับ อ่า ให้ดู ภาพใหญ่ๆกันตุ๊บ นะครับ เหมือนเดิมเขียนเฉพาะ keyword ที่สำคัญนะครับ อ่านแล้วเราจับประเด็นได้แบบไหน เราก็ใส่ keyword แบบนั้นใช้รูปภาพง่ายๆนะครับในการช่วยในการอธิบายให้เราเข้าใจได้ง่ายๆนะครับ พอได้อันที่หนึ่งเสร็จแล้ว วันต่อมา โอ้โห อันนี้เนื้อหาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ พอเนื้อหาค่อนข้างเยอะ ผมก็ใช้เวลาในการสรุปค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะครับสำหรับอย่างนี้นี่ อันนี้ให้ดูภาพรวมเนี่ยพอสองวันเห็นไหมครับ อันนี้ อ่ะให้ดูอย่างนี้ดีกว่าชัดกว่านะครับ อันนี้จะเห็นว่าในเรื่องของสรุปข้อมูลเนี่ยส่วนที่สองเนี่ยมันค่อนข้างเนื้อหาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นั้นมันก็จะมีส่วนที่ล้วงลงมาถึงแบบ ด้านนี้ด้วยด้านซ้ายมือด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวครู ผมขอเขียนให้ดูนิดนึงนะ อ่ากรณีที่ที่มันไม่พอใช่ไหมครับ ที่เรา ด้านขวามือเนี่ยเราเขียนไม่พอเราก็อาจจะมีมาทางด้านซ้ายมือแบบนี้ก็ได้นะครับ พยายามปรับให้เราอ่านและเขียนได้ง่ายนะฮะอยู่ในแนวนอนแบบนี้นะครับเวลาอ่านก็ซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายเราก็อ่านได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับอ่าเหมือนเดิมก็มีรูปภาพง่ายๆนะครับ ดูปุ๊บเราก็สื่อไปถึงหนังสือที่เราอ่านเนี่ยแล้วเราก็จะดึงคอนเทนต์ที่เป็นรายละเอียดปลีกย่อยได้ค่อนข้างง่ายขึ้นนะครับ บางอันที่เรารู้สึกว่าในหนังสือมันเป็นสาระสำคัญน่ะเราก็ทำลิงก์ไปหาหนังสือบางหน้าก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับอ่านี่ก็เป็นส่วนที่สองนะครับ คราวนี้พอเป็นส่วนที่สามอ่ามาด้านนี้แล้วนะครับ มาทางด้านซ้าย บางคนไม่ค่อยถนัดนะครับ ด้านซ้ายเขียนไปบ่อยๆเดี๋ยวก็จะ คุ้นเคยมากขึ้น พอคุ้นเคยมากขึ้นก็จะเขียนง่ายแล้วครับ ไม่ไม่ไม่ต้องกังวลอะไรมากนะครับ ฝึกบ่อยๆช่วยได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อหาในส่วนที่สามนะครับนะส่วนที่สาม นี่ก็จะออกมาเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับสามส่วนส่วนที่สามนี่ค่อนข้าง เยอะเหมือนกันนะฮะเนื้อหากินเนื้อหาขึ้นไปข้างบนสักเล็กน้อยนะครับในในพื้นที่ของส่วนที่สี่นะครับเห็นไหมพอแต่ละส่วนเราแยกสีเนี่ยสีก็จะช่วยทำให้เราในการแบ่งแยกข้อมูลได้ค่อนข้างง่ายขึ้นนะครับนี่ถ้าเราดูนะเห็นไหมครับ อ่ะคราวนี้เรามาดู พอส่วนที่สามเสร็จเป็นส่วนที่สี่บ้าง ตึ้งนี่ข้อมูลก็ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มันไม่พอมันก็เลยต้องมีพื้นที่มาทางทางด้านขวาบ้างนะครับ ทางด้านนี้บ้างนะเออก็ไม่เป็นไรนะครับ เราเวลาเราจดอะไรที่มันเยอะๆเนี่ย เราก็จะใส่ข้อมูลให้แบบใช้พื้นที่ white space พื้นที่ขาวๆเนี่ยให้เป็นประโยชน์ให้หมดเลยนะครับนี่นี่เป็นเป็นตัวอย่างของการสรุปหนังสือสักหนึ่งหนึ่งเล่มนะครับ ออกมาในรูปแบบของ Mind Map นะครับ ไม่จำเป็นต้องเสร็จในวันเดียวนะครับ ค่อยๆฝึกฝนค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็มันมีบางเทคนิคที่ที่ครูบอมใช้ด้วยแต่นี่มีที่ว่างครูบอมก็ใส่นะเครดิตหน่อยว่าเราเป็นคนสรุปนะครับ มีเทคนิคบางอย่างนะครับ การใส่ชั้งหรือว่าเป็นเป็นแถบสีนี่แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นแถบสีเขียว เราใส่เข้าไปปุ๊บเราก็จะบอกว่า เอ๊ะเราใส่ด้วยเงื่อนไขอะไรเนี่ยนะครับ เราก็สามารถทำได้แบบนี้นะครับอีกอันหนึ่งครูบอมก็ใส่เป็นสีชมพูตรงนี้ด้วยนะครับ เอ๊ะสีชมพูตรงนี้มันคือเรื่องของอะไรนะครับ นี่ก็เป็นโอ้นี่อาจจะมองไม่ค่อยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวครูบอมเติมสีให้สักนิดหนึ่งเอาเป็นสีให้มันเข้มมานิดนึงนะครับนี่ตรงนี้นะครับจริงๆเป็นสีชมพูนะ อันนี้ให้เห็นชัดๆว่ามันเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะโอเค นี่ก็เป็นตัวอย่างของการแบบใส่เป็นแถบสีซ้อนไปอีกนะครับ เพื่อเน้นเป็นจุดๆให้เห็นความโดดเด่นว่าเราเน้นย้ำอะไรมากขึ้นนะครับ มีรูปภาพมีกราฟิกอะไรที่เราใช้แล้วเรารู้สึกว่ามันทำให้เราดึงคอนเทนต์ได้ง่าย เราก็หยิบยืมจากในหนังสือเอามาเขียนมาใส่ได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างของเนี่ยการสรุปหนังสือหนึ่งเล่มนะครับ ค่อยๆฝึกฝนค่อยๆทำไปนะครับ แล้วพอเราอ่านหนังสืออะไรที่เรารู้สึกว่าเราอ่านมันดีมากเลยเล่มนี้มันคุ้มค่าที่ควรเก็บไว้นะครับครูบอมก็แนะนำว่าจดแบบนี้นะครับ จะทำให้เราทบทวนได้เร็ว แล้วก็จำได้แม่นด้วยนะครับ ก็ลองไปฝึกฝนแล้วใช้งานกันดูนะครับ สวัสดีครับ